สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับมิมอีกแล้วนะคะ มิมก็อยู่ที่ฟอร์ดรุ่งเจริญเทพารักษ์ค่ะ วันนี้นะคะมิมก็จะพามาชมรีวิวรถ สี่ ประตูนะคะ Ranger นะคะ รุ่น XL Plus ค่ะ คันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะก็จะอยู่ที่เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้ากำลังแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ และคันนี้นะคะก็จะแต่งชุด F หนึ่งห้าศูนย์ Spider ค่ะ มาดูด้านหน้ากันเลยค่ะ กระจังหน้าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าทรงใหญ่นะคะของ F หนึ่งห้าศูนย์ Spider ค่ะ ก็จะมีตัวอักษร Ford ตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดสีแดงนะคะ ให้ความโดดเด่นมากขึ้นค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีไฟ สาม จุดตัวนี้นะคะ ไฟ สาม จุดตัวนี้นะคะ ก็จะเลือกได้ค่ะว่าจะเอาเป็นสีขาวหรือสีส้มค่ะ มาพร้อมกับไฟตัว C ตรงนี้นะคะ ไฟตัว C ตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะก็จะติดไฟตัดหมอกให้ลูกค้าด้วยนะคะ ขยับขึ้นมาด้านบนอีกนิดนึงค่ะ ดวงไฟตรงนี้นะคะ ก็จะมีครอบไฟหน้าให้ด้วย เพื่อให้ดวงไฟตรงนี้ดูคมชัดและดุดันมากขึ้นค่ะ ขยับมาตรงบนฝากระโปรงนะคะ ก็จะติดในส่วนของตัวสกู๊ปให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นทรงสูงค่ะ สีขาวสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดสีดำตรงกลางค่ะ มาด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างนะคะก็จะมีซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านค่ะ ซุ้มล้อตัวนี้จะมาพร้อมกับชุด F หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ ถัดลงมาค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นยางออฟโรดนะคะ เป็นล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้วนะคะ ลายดอกไม้ค่ะ แล้วก็เป็นยางของ Maxxis ค่ะ ขนาดยางอยู่ที่ สองหกห้า นะคะ ทับ หกสิบ อาร์ สิบหก ค่ะ ตัวนี้ ถัดมาเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะติดสติกเกอร์ให้ลูกค้านะคะ สติกเกอร์ตัวนี้ก็สามารถเลือกลายได้นะคะ เรามีมากถึง สามสิบ กว่าลายเลยนะคะ ก็จะติดตั้งแต่ด้านหน้าสาดไปถึงด้านหลังกันเลยนะคะ ก็ขยับขึ้นมาข้างบนค่ะ ตัวนี้เราติดราวหลังคาให้ลูกค้านะคะ ราวหลังคาก็จะมีดำล้วนแล้วก็สีดำตัดสีเงินนะคะ ก็สามารถเลือกได้ค่ะ แล้วก็ติดกันสาดให้เรียบร้อยนะคะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เบ้ามือเปิดกันรอยตัวนี้เราก็ติดให้ค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นครอบฝาถังน้ำมันนะคะ แล้วก็มีอักษร Ranger นะคะ ตัดสีแดงตรงนี้ให้ความโดดเด่นและความสวยงามมากขึ้นค่ะ ความจุของถังน้ำมันตัวนี้นะคะ อยู่ที่ แปดสิบ ลิตรค่ะ ขยับขึ้นมาข้างบนอีกนิดนึงนะคะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น roll bar เหล็กนะคะของ Outlander ค่ะ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานขนของรับไรได้จริงนะคะ แล้วก็แข็งแรงมากๆค่ะ อันนี้ติดครอบไฟท้ายให้ด้วยนะคะ กับครอบไฟหน้าต้องแมทกันค่ะ และนี่เลยนะคะ ซึ่งคันนี้ปกติแล้วจะไม่มีกันชนท้ายให้นะคะ แล้วก็ติดกันชนท้ายให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ติดเซ็นเซอร์ให้ด้วย จะเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังค่ะ ทั้งหมด สี่ จุดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นภายในนะคะ ซึ่งพวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ มีปุ่มฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ คันนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นจอ Android ให้ลูกค้านะคะ ขนาด เก้า นิ้วนะคะ ตัวนี้แรมสองค่ะ ความจุอยู่ที่ สามสิบสอง กิกะไบต์ค่ะ ก็คือจอ Android ตัวนี้นะคะ สามารถใช้งานได้คล้ายๆกับมือถือโทรศัพท์ Android ของเราเลยค่ะ มีการโหลดแอปต่างๆ สามารถเล่นตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือจะดูหนังฟังเพลงเล่น YouTube เปิด Chrome เปิด Google ตัวนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็จอ Android ตัวนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกล้องหน้านะคะ ตรงนี้ แต่ตอนนี้มิ่มยังไม่ได้ติดให้ลูกค้าค่ะ เพราะว่ารถเราเพิ่งติดฟิล์มมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มิ่มก็พาชมรีวิวคันนี้เสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบติดต่อสอบถามมาได้นะคะ วันนี้มิ่มขอฝากไว้เท่านี้ค่ะ ฝากคลิปต่อไปด้วยนะคะ ว่ามิ่มจะมารีวิวคันไหนหรือว่าชมชุดแต่งคันไหนนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ